คุณกำลังฟัง Happy Station by อาจารย์แหยม พื้นที่เล็กๆของแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้หัวใจของคุณยิ้มได้ทุกวันครับ เคยไหมครับ บางวันที่เรารู้สึกเหนื่อย ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรมากเลย เหนื่อยเพราะเรากำลังฝืนใจตัวเองอยู่โดยไม่รู้ตัว เราฝืนยิ้มทั้งที่ไม่อยากยิ้ม ฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่เรา หรือบางครั้งเราพยายามทำให้คนทุกคนพอใจ แต่สุดท้ายคนเดียวที่เราลืมทำให้พอใจก็คือตัวเราเอง จริงๆแล้วความสุขไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นหรอกครับ มันอยู่ตรงที่เรากล้าซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ว่าอะไรที่ใช่เราและอะไรที่เราฝืนเกินไป ลองถามตัวเองดูเบาๆครับว่า สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน เราทำเพราะอยากทำหรือจำเป็นต้องทำ ถ้ามันจำเป็นก็ทำต่อเถอะครับ แต่ถ้าลืมเติมสิ่งที่ใจเรารักลงไปบ้าง เพราะแค่เราไม่ฝืนใจตัวเองมากเกินไป ชีวิตเราก็จะเบาลง และหัวใจก็เริ่มยิ้มได้อีกครั้ง วันนี้ผมอยากชวนคุณลองทำหนึ่งสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ อาจเป็นสิ่งเล็กน้อย เช่น ดื่มกาแฟที่ชอบ ฟังเพลงที่รัก หรือหยุดพัก 5 นาที แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขง่ายๆ มันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด ขอบคุณที่ฟัง Happy Station by อาจารย์แหยม ถ้าตอนนี้ทำให้คุณยิ้มได้สักนิด ฝากแชร์ให้ใครอีกคนที่คุณอยากให้เขายิ้มด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่หัวใจของคุณไม่ต้องฝืนเลยครับ ถ้าตอนนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณรัก แล้วพบกันตอนหน้า Happy Station ครับ